อ่ะหวัดดีช่วง ดึกดึก ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วกี่ยาวแล้วเนี่ย ตอนนี้5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 10 5 ทุ่ม 1 นาที พาไปดู พอดีรถติดยาวเลย รถติด รถติดไหม โอ้ หมวกทองบางบ่อ กำลังเมามันกันเลย ดูนู่นรถติดนู่น นู่น เรียกทุกคัน เรียกทุกคันตรวจทุกคัน ไม่ได้เข้าไปก่อกวนนะ เป็นแบ่งปันบรรยากาศเฉยๆ ไปดู ที่เดิมไอ้หน้าโรงงานเนี่ยยูเซนเนี่ย หน้าโรงงานยูเซนเนี่ยเขาจะตั้งประจำอันนี้ที่ประจำเขาเลยนะหน้าโรงงานยูเซน เอาไปอีกแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นที่ประจำของสภ.บางบ่อเขาเลยแหมพอมาปุ๊บเริ่มแล้วเริ่มติดกล้อง body บอด้าเริ่มเปิดแล้ว body cam เริ่มเปิดแล้ว กล้อง CCTV เริ่มเปิดแล้วเห็นไหม เห็นไหม เริ่มขยับแล้ว เริ่มเปิดบ้างแล้ว ไม่ได้เข้าไปกีดขวางนะ นู่นมีชุดดำอีกนู่น นู่นมีชุดดำอีกมีชุดดำ2 คน 3 คนนู่นนู่นชุดดำเห็นไหมนู่น ไม่รู้ว่าตำรวจหรืออะไร แต่รถติดนู่นรถติดยาวไปนู่น เป็นของหมวกทองสภ.บางบ่อ นะ พอผมมาเริ่มเปิดกล้อง body cam เห็นไหมนั่นไหนไหม กล้อง body cam เริ่มเปิดเริ่มมีแสงสว่างพอเมื่อกี้แล้วไม่เห็นเงียบกิ๊บโอ้ย ตายแล้ว เห็นไหม พอรู้แล้วว่าผมมาพอผมมาปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้เห็นเดินไปหยิบกล้องหยิบกล้อง body camera เปิดกล้องเห็นไหมเนี่ย แล้วชุดดำนี่คือใครเนี่ยชุดดำเนี่ย ชุดดำนี่คือใคร ชุดดำนู่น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 เดินไปนู่นนู่น นู่น คือใคร คืออะไร ฮะ ชุดดำมี3 คน เนี่ยคืออะไร คืออะไร ตำรวจเหรอ ไหนล่ะชุดดำอีกคนนึงอ่ะนี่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  นี่ เนี่ยคืออะไร นะ เป็นของหมวกทองสภ.บางบ่อครับตั้งอยู่หน้าโรงงานยูเซนตรงนี้ตั้งทุกวัน FC แจ้งไปประจำตั้งทุกวัน ไปแล้ว แบ่งบรรยากาศได้ชมเฉย พอดีขี่ผ่านมามันอยู่คนละเส้นอยู่คนละเส้น นู่นเขาอยู่ฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่นนะ อยู่คนละเส้นเดี๋ยวจะหาว่าไปขัดขวางเขา แบ่งปันบรรยากาศ มีชุดดำ3 คนไม่รู้ชุดดำคืออะไรคือใครไม่รู้ นะ ตามนั้นแหละ ไปโอเค ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านดึกแล้ว